แค่บันไดราคา สาม ล้าน น้อยคนจะสร้าง เปิดบ้านหรูกระแต เรียกได้ว่าล่าสุด อัปเดตให้แฟนๆ ได้ชมความคืบหน้ากันอยู่เรื่อยๆ สำหรับโปรเจกต์สร้างบ้านหรูในฝัน ของศิลปินลูกทุ่งซุปตา กระแตนิภาพรบุญยเลี้ยง หรือกระแตอาสยามวัย สามสิบห้า ปี โดยล่าสุด เจ้าตัวได้โพสต์ภาพถ่ายผ่านทางอินสตาแกรม แอทกระแตอาสยามแปด เปิดอีกหนึ่งมุมพิเศษของบ้าน ซึ่งก็คือบันไดวนไซส์ใหญ่อลังการ ที่ถึงแม้ว่าจะสร้างยังไม่เสร็จสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ด้วยขนาดและงานดีไซน์ก็ทำเอาหลายๆคนอึ้งไปตามๆกัน เท่านั้นไม่พอ เพราะกระแตอาสยามได้เขียนแคปชั่นแนบมากับโพสต์ดังกล่าว เพื่อเป็นการบอกรายละเอียดว่า เกี่ยวกับการตกแต่งและขั้นตอนการสร้างเป็นยังไง แถมยังบอกอีกด้วยว่ามูลค่าการใช้จ่ายแค่ส่วนนี้ส่วนเดียวเกือบ สาม ล้านบาทแล้ว